ค่ะมันไปทวงว่าสิ
กองกอง ครับ สวัสดีครับแม่ครู่สวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี
ครับ
เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะหลังมืองานเรียบร้อยนะคะก็
ครับผม
ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะรำถวายกลองยาวปู่พร้อมกับ ค่ะ เอาหมอลำเนาะค่ะชุดใหญ่ของแม่ครูลงเมื่อคืนนี่ก็ถือว่า
ครับ
ผลงานก็ ปู่ก็คือสิถูกใจอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะคุณกุลวราพร้อมกับมงคลชัยนะคะเพิ่นมาแต่กรุงเทพนะคะเพิ่นก็เดินทางมาด้วยใจใสศรัทธาเนาะค่ะเพิ่นก็ได้อีหลีเนาะค่ะเพิ่นขอปู่ขอค่าน้ำมันขอค่าเครื่องบินมาเด้อเด้อปู่เด้อว่าซั่นเพิ่นก็ไปส่งให้สามตัวพุ่นนี่ล่ะ
ครับ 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 <laughs> อืม
ค่ะได้ได้นะคะเพิ่นก็เฮ็ดต้น คุณมงคลชัยเพิ่นก็เฮ็ดต้นมา สี่หมื่น กว่าบาทนะคะค่ะ
ครับผม
ด้วยคำอธิษฐานเพิ่นนะคะมันสำเร็จก็เป็นจริงเพิ่นก็ได้มานะคะผู้ลางคนก็บ่ทันได้นะคะให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ
ได้ซื้อรถปรับหมดแล้วคุณมงคลชัย
ค่ะ
<laughs> ได้เปลี่ยนรถคันใหม่
ให้กำลังแรงใจคือเก่านะคะสำหรับผู้เพิ่นบ่ทันได้เบิกบุญบ่ทันได้เฮาสะสมสร้างไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ผ่านมาทางน้องไอนะคะนางชะม้อยกิติวงศ์นะคะมาลัยเก้าพวงพวกพร้อมกับร่วมสามารถกิติสามร้อยทิปแม่ครู่ห้าร้อยแตงโมหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยไอหนึ่งร้อยนะคะ
ครับ
นางน้อย แตงโมแล้วก็ไออ่ะยิ้ม
ขอบคุณครับ
ยิ้มค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็บอกบุญเนาะบอกบุญมื้ออื่น มื้ออื่นวัดป่าสาสนุบุญวรารามร่วมสร้างถนนเนาะค่ะถนน
ครับผม
รอบรอบหอฉันเพราะว่าแม่ครูก็สิได้ไปฉลองมื้อวันที่เก้าเมษายนยามมื้อเว้นเด้อค่ะ ให้ว่ามีวงดนตรีคือเก่า นะคะชุดของพอสาธิตคือเก่าเนาะค่ะเพิ่นก็กำลังเทเดี๋ยวนี้เทเพราะว่าขาดปัจจุปัจจัยเงินบ่พอซื้อปูนเนาะค่ะปูนทรายอิหยังก็แม่ครูก็เลยว่า เอาเดี๋ยวสิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปคันแม่ครูได้โชคได้หมานแม่ครูก็เลยว่าจังซี่นะคะก็คือมื้ออื่นค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะร่วมกันเด้อค่ะเด้อที่วัดป่าสาสนุบลวรารามค่ะทางบ้านเที่ยงนะคะบ้านเที่ยงเสร็จไปบ้านผือ ส่วนวันที่สิบสามบอกบุญอีกทางจังหวัดขอนแก่นนะคะทางหนองสองห้อง บ้านอีหยังก็ละยิ้ม
บ้าน
จำได้อยู่บ่
สีสีสีสว่าง
โน่นสว่างมันสิแหละครับ
เออว่าบ้านโนนสว่างค่ะบ้านโนนสว่างไปทาง
เออโนนสว่าง โนนสว่าง
ครับ
หนองสองห้องเนาะ
อำเภอครับอำเภอหนองสองห้อง
เออ วัดมารวิชัยนะคะ
มาลวิชัย
มามารวิชัยนะคะค่ะ
ได้ไปกินต้มหอยแล้ว
เดี๋ยวไปกินต้มบักหอยตำบักหุ่งก้อยกุ้งแล้วก็ปิ้งปลาขาวน้อย
ก้อยกุ้ง
ครับ
นะ <laughs> อาหารบ้านเฮานะคะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นว่าเตรียมไว้เพิ่นก็ดีจ้ะ
เสี่ยจวนในข่าวว่าสิไปปล่อยโชคอยู่พุ่นเด้งวดนี้เออ
อืมเสี่ยจวนก็ไปพบพ้อกันเด้อแฟนคลับเสี่ยจวนแฟนคลับแฟนเพลงเสี่ยจวนไปพ้อกันเนาะค่ะที่หนองสองห้องเนาะค่ะ
ครับ ครับ เออ ครับ ครับผม
วันที่สิบสามกลางเว้นเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นฝากมาว่าถ่ายรูปฟรีเด้อท่านว่าเสี่ยจวนว่า <laughs>
เนี่ยบ่คิดค่าอันว่า ยังบ่แล้วได้ยิ้มยังมีพี่นิสาที่ทองจันทร์
โอ้ไปอีกอ่าพี่น้องครับเออ
ไป ไปไหนไปด้วยแล้วว่าขอให้พ่อว่างงาน
เออ
เมื่อคืนก็ร่วมงานกันจนฮอดตีสองเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นก็เดินทางไปทางไกลเหยียบพี่นิดก็บ่ค่อยว่างนะคะ
ครับ
จองตัวยากเนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าวันที่สิบสามแม่ครูสิไปเฮ็ดต้นผ้าป่าเพิ่นไปนำมาซั่น
ครับผม
เอาพ่อบ่ติดงานติบ่ว่างพอดีมื้อนั้นแสดงว่าบุญหลายสายยาวเนาะ
ครับ
ครับ
ได้ไปร่วมบุญทางพุ่นเนาะค่ะทางขอนแก่น
อืม ครับ
กับบ้านไกลเรือนเคียงนะคะผู้ใดได้ยินผู้ใดอยากไปร่วมบุญนำก็ไป
ครับ
สำหรับแม่ครูก็เฮ็ดโรงทานไข่ไปอีกค่ะเฮ็ดเป็นหมื่นนะคะหนึ่งหมื่นแต่ว่าบัดนี้พ่อหำเพิ่นก็ออกมา สองพัน
ครับผม
ค่ะสองพัน ว่าเอิ้นอันออกซอยแล้วแม่ครูออกนำออกบุญนำคือเก่าว่าซั่นมื้อวานนี้เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ
ครับ
ว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพไข่อยู่หอปู่ค่ะเพิ่นก็ตามไปคือเก่าเนาะค่ะสายบุญเฮาบ่ขาดสายทุกคนเนาะค่ะทำบุญอิหยังก็ตามแม่ครูก็ขอให้ได้ทุกคนเนาะค่ะทุกบุญที่แม่ครูได้สะสมสร้างไปค่ะรอเพราะว่างานแม่ครูหลายวันที่แปดวันที่แปดคือมื้ออื่นวัดศาสนุบลวรารามก็ไปถ่าย เอ็ม วี เพลงอีหยังก็เพลงส่วนเกินหัวใจนะต่อจากหามฮักผัวเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ส่วนเกินหัวใจมื้ออื่นก็ไปถ่ายทำเพลงก่อนเนาะค่ะแล้วก็ไปแห่ต้นเงินต้นผ้าป่าแล้ววันที่เก้าบัดนี้วันที่เก้ามาหาแม่ครูบ่ว่างอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนะคะ
ครับ
เพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แม่ครูก็วันที่เก้าไปพุ่นละทางดอนกอยนะคะกิ่งพิบูลรักษ์
ทางบ้านดอนกอยครับ ครับ
วัดสว่างอิหยังบุบ้านนี้
แต่ว่าบ้านดงยังน้อย
เออบ้านดงย่างน้อยนะคะตั้งกิ่งพิบูลรักษ์
ครับ
แก้วสว่าง
อำ อืมนั่นล่ะ
วัดแก้วสว่าง
ค่ะไปช่วยปู่คำตาเพราะว่างานพุทธาภิเษกนะคะมีวงดนตรีคือเก่าแม่ครูก็ได้จัดชุดน้อยไปไอ้นิดสาธิตเท่าแก่ไปอีกเด้ยิ้ม
ไปอีก <laughs> ครับผม
<laughs> สายบุญ
ไปไหนไปด้วยนะคะไปพบพ้อกันเด้อค่ะเด้อค่ะนี่ล่ะแม่แม่ครูบอกบุญไว้วันที่แปดไม่ว่างวันที่เก้าไม่ว่างวันที่สิบสามแล้วก็สิบห้าแห่ต้นเงินอีกมีแต่บุญล้วนๆนะคะบุญเดือนนึงเฮ็ดบุญหาเที่ย
อืม ครับ
<laughs> น่าเยี่ยม
ครับ
ทำบุญให้สะใจ
บ่แม่นเดือนนึงแม่นล่ะสิบห้ามื้อ
ครับ
บางเทื่อบางทีแม่ครูก็บ่มีฮอดเวลาพักนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นบุญของ เอฟ ซี เนาะครับเนาะที่มีแม่ครูก็สะพานบุญใหญ่พาลูกศิษย์ลูกหานี่ได้ไปไปสร้างครับ
ค่ะ แม่นได้เฮ็ดหลายวัดบ่แม่นเราเฮ็ดวัดเดียว
ครับ ครับ
ค่ะก็ไปบางหันบางนี้บางเทื่อบางทีแม่ครูก็บ่ไหวเนาะค่ะก็ได้ขอไว้ก่อน
มีจี
ครับผม
พี เอส
เพราะว่าวัดหลักๆก็คือวัดป่าบ้านมืดนะ
อ่าวัดปู่ก็จะตั้งนะ
ครับ
คะแม่ครูก็เฮ็ดมหาเจดีย์สร้างมหาเจดีย์บ่
อืม มันไม่มีสัญญาณ
โอ้ตามที่จริงมันบ่น้อยปี
ทันแล้ว
ส่งไว้อยู่แต่มันไม่มีสัญญาณมันไม่ได้
ที่แม่ครูสร้างมหาเจดีย์นี่ครับ <chuckles> เป็นสิบปียังบ่แล้วอยู่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ครึ่งแล้วแม่นบ่
ครับตอนนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แล้วเฮ็ดจั่งใดสิไปถูก
บ่แม่นครึ่งได้กาย
กายครับ
ค่ะเพราะว่าสร้างเสยคันเราบ่คาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แด่ฮอดสิแล้วแล้ว
ครับ สร้างก็บ่หลายคนสร้างสองสามคน <chuckles> แต่ว่าเร็ว
อืมเพิ่นออกแบบได้นี่ล่ะเพิ่นมี
ครับ
เส้นในตัวเนาะค่ะ
ครับ
ส่ง
ความ
ผม
ตั้งหลายรอบมันไม่มา
เชื่อของแต่ละบุคคลเนาะค่ะ
ไม่ได้
คือเรากำหนดกฎเกณฑ์บ่ได้สิบังคับให้คนมาเชื่อเราก็เป็นไปบ่ได้คือปู่ว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็แล้วแต่ใจไผมันเนาะค่ะเราคิดจั่งใดเราก็ได้จั่งซั้นล่ะคิดดีทำดีบารมีเกิดก็แค่นั้นเนาะค่ะ
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวบอกไปง่ายๆ
สิ่งที่แม่ครูเฮ็ดอยู่ปฏิบัติอยู่คุมื้อนี้ก็
ล่ะไปจั่งใด
ปู่เพิ่นให้เราเราก็ให้เพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
คือค่ะเราก็สักการะกราบไหว้ สถานที่
ชื่อวัด
นะคะเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเราไปเรื่อยๆอ่าหลายผู้หลายคนร่วมบุญมามื้อนี้ก็มีคือเก่าหมู่บ้านก็เฮ็ดเป็นต้นเนาะค่ะเฮ็ดเป็นต้นยิ้มก็ร่วมใส่ต้นให้กับแตงโม
ครับผม
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ ยังมีรายชื่อเนาะค่ะก็สิเอาขึ้นให้นะคะหลายคนเติบอยู่มื้อนี้ก็ได้อ่ะ
ดีใจค่ะแม่ครู งวดหน้าก็อยากเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะเนาะ
ค่ะ
งวดหน้าขอให้มีอีกเนาะค่ะขอให้ได้อีกเด้อปู่เด้อแม่นบ่ให้บนล่างก็ขาเดียวก็ได้
ครับ
บ่ว่ากัน
<chuckles>
<laughs> แต่ว่าที่แน่ๆแม่ครูสั่งไว้สิบเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะ
ครับผม
มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าที่แม่ครูสั่งไว้เน้นๆอันผู้ใดอยากได้เน้นงวดก่อนผู้ใดแม่ครูเน้นตัวใดแม่ครูเน้นเก้าเจ็ดกับเก้าศูนย์ <laughs> เตรียมตัวห่วงรวดก็เลยว่าจังซี่นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่ครูก็หยิบจับไว้นะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็
ครับ
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์
ครับหมู่บ้านก็ขอขอบคุณขอบคุณเลยที่คุณแม่มาทำโรงทานเนาะครับทั้งขอบคุณนะครับนครพนมก็มี
ค่ะ ค่ะแม่นแม่นแม่น ค่ะขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเอฟซี
ค่ะ
ครับผม
สายบุญเพิ่นมาเฮ็ดร่วมลงทานร่วมลงทานเทิงแม่มาลีเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะแม่ครูก็ยากค่ะบ่ได้เว้า มันสิเว้าได้จั่งใดแยกร่างบ่ได้เนาะเทิงเต้นให้ปู่
ครับ <chuckles> ครับหลายอย่างครับ
แม่ครูบ่จักเต้นให้ปู่บ่จักร้องจักรำบ่จักขึ้นเวทีเทิงรับแขกเนาะค่ะเทิง
ครับ
คนมาขึ้นหาปู่หาเที่ยก็ร่างก็สิเลยสิบ่ไหว <laughs> ล้มลงแม่นหลับโลดหาลางเที่ยก็คอยอ่านอยู่เด้อค่ะเพราะว่าไลน์ก็ส่งมาเลยค่ะมีอิหยังก็คือพิมพ์ไว้นะคะหรือว่าโอนมาจั่งซี้ร่วมบุญมาก็คือติเขียนไว้เออบ่เป็นหยังค่ะแม่นแม่ครูบ่รับสายแม่ครูก็อ่านคือเก่า
ครับ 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 พิมพ์ไว้เขียนไว้เลยครับ ครับ ครับผม
ค่ะเอาเวลาว่างเนาะค่ะเพราะมื้ออื่นแม่ครูก็ต้องไปถ่าย เอ็ม วี นำอีกแล้วก็เทิงไปแห่ต้นเงินอีกเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เริ่มตั้งแต่สองโมงเช้าเนาะค่ะมื้ออื่นพบพ้อกันที่วัดป่าสาสนุบลวรารามเด้อค่ะเด้อ ค่ะอ่านิมนต์ปู่บัด สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีวขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่ปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าทางวัดทางเจ้าที่เจ้าที่รักรัก
เอออะโชกันเรียกไว้อืม
จ้าปู่
นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระครับปู่พุ่มปู่บุคุณเจ้าชื่อเจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้ชื่อพระชื่อว่าทุกพระองค์ เออมือยืรัง เออชื่อรำถวายเนาะรำถวายวันที่ หกใช่หรือไม่ อืมวันที่หกมือหน้าสองหาหกเอ็ด รำถวายสักการะกราบไหว้ชื่อพระชื่อว่าทุกพระองค์พร้อมกับรำกองเงา เออถามว่ากองยาวผ่านหรือไม่ผ่านผ่านแต่ตัวพอผ่านพอสิเต้นได้บอก เออมือว่านก็รับกองเงาเรียบร้อยเนาะเออให้ขึ้นให้พ่อลูกร้านเรียบร้อยยกตีนยกมือให้เรียวแต่ไผจะตีได้เนาะ เรียวแต่บุญบารมีไผมันแข่งกันบ่มือได้ เออย่ำกลางค่ำกลางคืนมาคู่กันจัดหมอร้องหมอรำให้เป็นเจ้าภาพเองอืมไม่เป็นไรพ่อให้คืนเยอะกว่านั้นอืม ถ้าทำแล้วสบายใจทำไปถ้าทำแล้วเป็นทุกข์ไม่ต้องทำเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออทุกคนพ่อบอกทุกคนนะเตือนสติลูกหลานทุกคนเออเฮ็ดให้มันมีความทุกข์อย่าให้มันมีความทุกข์ถ้าทำไปแล้วถ้าเรามีทุกข์เราก็ไม่ต้องทำ
ครับ
อืมขั้นเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาเฮ็ดบุญ เฮาเฮ็ดไปด้วยใจใช้คาถาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาให้กินให้ทานแล้วถ้าเราสบายใจเราก็ทำไม่สบายใจก็ไม่ต้องทำไม่มีใครบีบบังคับใครได้เรื่องการกินการทานอืมเพราะฉะนั้น มันก็เลยบารมีแตกต่างแตกต่างเพราะอะไรเพราะการกระทำของเราเองอืมขั้นเฮาคิดดีทำดีบารมีเกิดเข้าเฮาคิดบ่ดีทำบ่ดีบารมีก็ไม่เกิด เออบางเรื่องบางอย่างก็เกิดขึ้นที่เฮาบ่เกิดขึ้นที่เขา เออเราทำแล้วสบายใจทำไปเลยถ้าเฮามีความถูกเฮาเฮ็ดแล้วเฮาทุกข์หยุดไม่ต้องทำต่อนะลูกนะ นี่แหละพ่อให้กระตือทำสอนใจ ที่ลูกหลานที่ร่วมสร้างมาเออให้คิดเอาอืมอันใดดีอันใดถูกอันใดเมืองอันใดควรอันใดบ่ควร เออคือเฮาเฮ็ดเฮาสร้างลูกคู่มือนี่ เออคือการกินการทานคือกันอืมทุกคนอยากเฮ็ดอยากสร้างขอให้ได้ก่อนถึงจะทำก็มี บางคนบ่ได้ก็บ่เฮ็ดบางคนบ่ได้ก็เฮ็ดนี่ คือการพิสูจน์จิตใจของคน จะมีความระโมบโลภมากไหมบางคนก็มีแต่อยากจะได้อืมขั้นกูบ่ได้กูก็บ่คือ เออถ้ากูบ่ได้กูก็บ่เชื่อ บางคน ได้ไม่ได้กูก็จะทำเชื่อไม่เชื่อมันอยู่ที่ใจ เฮ็ดไปแล้วมันสบายใจเฮ็ดไปแล้วมันก็มีผลตอบขึ้นมา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ให้กินให้ท่านอืม เราทำขายงานของเราก็คือการให้ท่านอืม แล้วก็ให้แล้วอย่าเป็นทุกข์ใครเป็นทุกข์บ่ต้องท่านอืมมันเป็นอย่างนี้มันค่อยจะได้บุญเต็มๆแต่การที่จะมาบังคับให้คนทำบุญด้วยไม่สมัครใจอย่าทำดีกว่าเข้าใจไหม
ครับ
อืมมันเปิดกันค่ะซึ่งคือพ่อระบุให้คืออืมสร้างแดนสวรรค์นรกอืมสร้างมหาเจดีย์ด้วยแรงอธิษฐานขององค์แม่ครูด้วยแรงอธิษฐานของบุญบารมีเก่าและบารมีใหม่สะสมสร้างกันมาเพราะกับองค์ปู่ตาและปู่คือพระขาวอืมได้เกียรติจุนุนำองค์แม่ครูให้ได้มาสร้างในภพภูมินี้เออถึงเวลาพ่อก็ให้เบิกบุญคนเราจะเบิกบุญได้ก็ต้องเปิดชัดก่อนเข้าใจนะ
ครับปู่
เปิดคือการสร้างการสร้างคืออะไรคือการเปิดทรัพย์สินเงินทองมันจะจะได้น้องมันจะเป็นช่องที่ไหลเข้ามาบ่มันมือใจอยากได้อธิษฐานแล้วได้แล้วไม่เฮ็ดบ่สั่งไม่สมกับคำที่ขอมาเออได้แล้วสิไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้มันบ่สมเยี่ยม
ครับปู่
เออขอคนด้านนึงอืมไม่สั่งสองร้อยจังเถอะมันบ่สมมันบ่เห็นเป็นตัวเป็นตนเพิ่นก็ให้โตไม่ได้ถึงจะมีเงินแสนเงินล้านก็หมดเป็นนะลืมนะ
ครับปู่
เพราะว่าเงินกับน้ำมันคือกันไหลออกจังซั่นน่ะคันเฮาบ่ฮู้จักยับยั้งชั่งใจเฮาบ่ฮู้จักกักตุนไว้มันก็จะไหลออกจนหมดจนหมดสิ้นจนแห้งแกงแรงจนเครียดอีโมดีใจพุ่นละลืม
ครับปู่
แตกเหือพ่ออืมชั่วฝนสิมาบ่ชั่วน้ำสิไหลงองแม่งบ่
ครับ
ชั่วท้องสิไหลเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักเตรียมการคำว่าเตรียมการคืออะไรเออนาแรงน้ำมันอึดมาบ่ยืม
ครับปู่
เราก็กักตุนไว้ก่อนย่ามน้ำมันมาเฮาหูกักกักตุนไว้ก็คือการสั่งบุญบ่แม่นว่ามือแล้วกูจะคือมาสั่งได้อืมเห็นว่าเนี่ยผ้าเฮ็ดกูเนี่ยไม่คู่ผ้าเฮ็ดกูเนี่ยได้ไม่ได้ไม่คู่ก็ไม่เคยเว้นใช่ไหม
ครับปู่
เฮ็ดไปตลอดอืมตั้งแต่กี่ปีมาแล้วอืมพวกพวกเบ้ารู้นั่นน่ะมันได้เฮ็ดบอกไม่ได้ทำอืมกูจะให้มันลมมันจมอืมยังจำได้นะยังจำได้ไหมคำใครที่เคยพูดว่า
โอ้เสียงปู่คือดีแท้ปู่
เออจะให้ร่มให้จมไม่ครูกูจะให้มึงร่มมึงจมว่าทันว่า
ครับ
ร่มจมมึงนี่อะไรก็ช่างถ้าเฮาเฮ็ดจริงทำจริงบ่มีวันล่มนะลูกเด้อ
ครับปู่
ถ้าเรามือแต่การกระทำมือแต่คำพูดแอบอ้างไม่ใช่ของจริงมันก็เป็นของปลอมอยู่วันยังคำเนาะ
ครับ
นั่นแหละคนเฮาคือสูตรเองพิสูจน์ด้วยตัวเราเองบ่มือไพ่จูงจมูกไพ่ใหญ่ไม่มีใครโง่เพราะว่าเกิดขึ้นมาพ่อแม่เอาเข่าป้อนนมป้อนแม่งบ่ยืม
ครับปู่
ต้องมือสติและปัญญาครูบาอาจารย์เพิ่นสอนก่อไก่ถึงห่อนกหู เพิ่นสอนอืมหนึ่ง ถึงสิบเพิ่นสอนหนึ่งถึงสิบ ให้อ่านออกเขียนได้ให้ใช้สติและปัญญาอืมไม่ให้ใครจูงจมูกได้ง่ายๆเข้าใจไหม
ครับปู่
เออชุ่มเบาลูกหันอืมคือไปตัวไปต้มอืมทั้งนั้นที่ของหวนอ่ะนะว่าใช่ ตัวต้มคน โง่ป่านนั้นสิลูกโง่ป่านนั้นบ่ เป็นหยังคือเขเขาตัวต้มได้เขาต้มเอาหยังเลยอืม นี่แหละคนเฮาเว้าบ่คิดเรื่อง
ครับปู่
พูดไม่คิดพูดไป เออ สถานที่แห่งนี้นะพ่อจะบอกให้นะบ่เคยตัวตรงผู้ใดอืมสถานที่ของแม่ครู พ่อมือแต่บุญบารมีที่สะสมทางมา เออเพิ่นก็เรียกมาผูดพายเพราะความดีความชอบที่เคยสะสมสร้างบุญมาและเป็นผู้ให้มาตลอด ทุกอย่างปัญญาก็ได้ให้คนได้เยี่ยม
ครับปู่
รู้สึกยึดถือใจ ผู้ละคนกะเอาเปรียบเอารัด เอาเปรียบเอารัดพ่อว่าเอาคักคักลองบอกรู้เอาเปรียบเอารัดคนเอาคักคัก แล้วพ่อก็จะเห็นคักคักคือกัน แมงบ่เกิม
ครับปู่
เห็นคักคักจากหน้ามือเป็นหลังมือ เข้าใจไหมว่ามันจากหน้ามือเป็นหลังอันนั้นเรื่องเบาคลิปมือว่าน พออย่างเรื่องรู้เรื่อง
<laughs> ครับปู่
อืมแล้วเบาคลิปนะเรื่องอืม มาเปิดกันข้าง คนเราจะพลิกชีวิตได้ก็อยู่ที่การกระทำพวกที่ชั่วกับพลิกชีวิตได้คือการยืม
ครับปู่
มึงจะรวยแค่ไหนมึงจะเด่นแค่ไหนก็ช่างแต่จิตใจไม่มีศีลมีธรรมมีแต่กินมีแต่เล่นมีแต่ไม่รู้จักพินิจพิจารณา การร่มได้แปลกเป็นเศรษฐีเป็นขอทานก็ได้เรื่อง
ครับปู่
นี่แหละคือชีวิตพลิกผัน ไม่นานเกินรอทุกคนต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตต้องระมัดระวังในคำจาคำพูดคำเบาคือกัน ไม่เชื่อ ก็ไม่ต้องลบหลู่เนาะถึงบ่เชื่อพอถึงบ่เชื่อแม่ครูก็ไม่ต้องมาลบหลู่เนาะ
ครับ ครับปู่
เออเราทำมาหากินถ้าเราอยู่ได้กินได้เฮ็ดได้ไปเป็นเฮ็ดไปเลยไม่เป็นได้อืมบ่ยาก บ่มือปู่ตาก็อยู่ได้ก็เฮ็ดไปเลยผู้ใดเฮ็ดได้เฮ็ดไปเลย อืม แต่ถ้าทำกับพ่อแล้วเออมันปลดเรื่องนี้ขึ้นได้อืมมันพออยู่พอกิน ก็พิจารณาตัวเอง แต่ว่าขั้นเฮ็ดแต่มันทุกข์โรคมันเอาเฮือนเอาชาติเอาบ้านเอาท้องไปจำ ก็คือรู้การกระทำไม่ลืมเด้อจำไว้เออ ผู้ใดเดือดร้อนห้อนใจผู้ใดทุกข์ผู้ใดยากไร้ก็ดูแค่นั้น
ครับปู่
ไม่เป็นไร เออบ่ต้องเฮ็ดขั้นมันเมื่อยผู้ใดเมื่อยก็คือหยุดพ่อจะให้หยุดพัก ผู้ใดเมื่อยเนาะการทำงานทุกคนเมื่อยเมื่อยแต่นั่งหันใจยังเมื่อยเลยเรื่อง
ครับปู่
เราต้องเอาที่ตอนเราที่เรามีลมหายใจ เออสร้างความดีสร้างความชอบ เออนั่งก็กินเราก็ยังเมื่อยเลยเรื่อง
ครับปู่
ขั้นคือว่า สร้างแง่เป็นประโยชน์เป็นยังมันคือสิเมื่อยคักเมื่อยเนี่ยแค่ผู้ใดก็ได้ หานั่งกินมันคือบ่เมื่อยนั่งเด่นนั่งเที่ยวนั่น เออนั่งเปิดการเป็นง่ายคือพักกันเมื่อยได้แค่ มาเปิดจังสัน ต้องพิจารณาตัวเองนะทุกคนอืม
ครับ
บ่ได้เว้าให้ไผ เว้าให้ทุกคนนี่แหละ เออแล้วก็พิจารณาตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ ด้วยแรงใจใช้ศรัทธา ของมวลชน แล้วก็ เออด้วยบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมกับองค์ปู่ตาที่นำพาให้ลูกหลานได้ร่วมเพชรร่วมสร้างร่วมกินร่วมท่านอืมได้เปิดสะพานบุญเออพวกนั้นคอคอแค่แค่ก็เนี่ยก็เปิดสะพานบุญก็มือขวนได้บุญเหมือนกัน เขาปากมาก อีนั่งนางน้อยอีนั่งขายเหี่ยนอีนั่งกายเงา เออพร้อมกับเขียบอกแอะอืม บักเขียเอกอืมอีนั่งกองก้อยนั่งเขียดื่มแตงโม อืมหรือน้องไอ้ก็เขีย แมงบอก
ครับปู่
อีนั่งปัทมาวาไรตี้หอยครั้งแล้วก็ดังแหม่ เออจงพิจารณาทุกคนเนาะการทำงานใช้บุญอืมว่ามันใช้โจรได้เนี่ยว่ามันโจรโป่งได้เนี่ยอืมใช้บุญจริงๆอืม เนาะ แล้วก็ไม่ได้เรื่องอะไรใครไม่คิดเปอร์เซ็นต์กับใคร เข้าใจโอเคตามปกอืม
ตามปกครับปู่
สาธุค่ะ
แล้วไปหาเดือดไร่คน แล้วไปหาคิดเอาเปอร์เซ็นต์น้ำคน ว่ามันขายงัวขายควายอืมเฮ็ดบุญนี่ มันจะมาคิดเปอร์เซ็นต์ร้อยละได้จังไหนอืม เอ โอ อาร์ อืมว่ากูเรียกกระดาษเนาะ อันนี้ผ่านมาจากช่องไออืม นั่งชะมอยคือถึงเมียไหนจะรู้ว่าถือบ่เรียกว่าว่าหัน โอ้พอคือชะมอยอีพออืมเออนางชะมอยกิติวงศ์ถวายพวงมาลัยเก้าพวงพร้อมกับถางมหาเกศอาหารมือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะลูกหรือมือแห้ง อืม ว่างตอนไหนจะโทรหาคุณหรือหามโอ้ใครหามไม่เลย
ครับปู่
อันนี้ป๋าหามบางชันเขาว่ายืม
ครับ
ยืมเด้อยืมได้ไปหาเขียนป๋าคือ
ครับ
เขาจะจับได้ยืม เขาชื่อว่าหำข้ามว่าป๋าเนี่ยมันเขาแล้วก็มือเงินเขาเรียกเอิ้นป๋า
ครับ
เขาใจงั้ง
เข้าใจครับปู่
คนละป๋าอืมว่ามันแก้ผาอืม อันนี้คือป๋าหำนางนาคน้อยเป็นคนเขียนนะป๋าหำไม่ใช่แม่ครูนะ
<laughs>
ออกค่าไข่ว่ากันหน่วยสิบร้อยพัน สองพันบาทอืมสมทบทุนอืมถวายไข่วันที่สิบสามอือพอว่ากันอืมอ้าวแม่ครูจะทำไปเป็นร้อยแผ่นใช่ไหมเขียบอกเออ
ครับ
อืมอ้าวร่วมบุญน้ำกันเด้อลูกเด้อ
ครับ
อ้าวให้นายหำหรือนางประภัยมือโชคมือดาบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมค่อยไปค่อยไปอื้องั้นได้บุญเมื่อนั้นนะยืมขั้นเยอะด้วยใจนะ
ครับปู่
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องเขตปากเอ๋เนาะนางปัทมาวารตี้นางนุกตาเจ้าชี้หาเหตุนางอาชิราอาริยา นาย สุภกิจนางและมือดาอ่ามือโกมือดามือโกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญรวมทางมาก อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องไอเออนั่งอ่ำพันใช่แก้วนั่ง สายขมอนแค่หัว แค่หัว ร่วมขางมหาเกลือเนาะ นายสุชาติเออแล้วก็นางเกโสชารัญญากัญญาบือสถาวัน เออชื่อสุชา นางเพชรบัวนาคอ่าสะสมข้างบุญมามือโขกมือดามือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ก็เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโม ก้องกระบืออังคณาอุดรสมพรสุพินดาบางออนวันนาอ่าหางมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะ นายกิจพิพัฒน์ชาญเดชร่วมข้างมหาเกดีห้าร้อยเพิ่มอีกห้าร้อยเป็นหนึ่งพันกับเมื่อไรให้หาร้อยแล้วก็เพิ่มหาร้อยก็เป็นพันแต่ถามผู้ใดก็คือเก่านั่นแหละเนาะเนาะ
<laughs> ครับปู่
เออให้นายกิจพิพัฒน์ชาญเดชเขียนก็เขียนได้เด็ดขาดมาอึ้งนั่นอย่างเนาะ เนาะ
ครับ
การเขาคงจักว่าเพิ่มที่พอมากัน เออนายกิจพิพัฒน์ขอให้มีโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ เออนางหะใช่พระเนาะหะไทยรัฐนอทบสุกัญญาชาวินีอืมบ้าปือสือรวมทั้งมหาเกศมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญ นางรันนางรัญญาคุณน่ะเพิ่มเชิงรันคนเดียวกันว่าหนึ่ง คือโม
ลูกก็ลูกก็ลืมสี
สงสัยว่าตัวนั้นคือเบื่อเลย
อ่า
นางรันแล้วก็
รันยาดี
เออแถวที่สองรัญญา
คนเดียวกัน
คนนี้ก่อน
<laughs>
คือนักหนักหน่อยเออ คือขาก็เพราะขาลืม
ครับ
ปล่อยให้ปู่ตาอ่านดู
เพื่อนยิ้มเพื่อนยิ้มจัดให้หนักเลย
ขายเดียวขายถึงน่ะ
ไอเดีย
เออแล้วก็เห็นกอกวอกแกกแวกผู้กลมกูดูตีตีกับมึง ผู้ขายเดี๋ยวเมาเมากับมึง แสบตาว่าเอื้อม
ไปแวบแวบ
ครับปู่
ค่อยแข็งคืองั้นกับพวกจะเกินครับเมื่อคืนพอได้คู่เปลี่ยนเมื่อคืน
แวบแวบไป
วิ่งหัวมาเริ่ม
ครับปู่
พอเราได้คุบเพราะว่ามันเนี่ยมันคุบได้เนาะเพราะอยู่พอคุบมันได้ขึ้นไปเอาเอาเอาร้อยขึ้นไปก็ได้คุบบ่เหมือนจะเคลียร์ตัวมันตีสองมัน
เออ <chuckles> แสงสี
เขาเอ้ยไฟแข็งถือบอก
ครับ
โอ้ยแต่หัวจะถือนี่แหละไฟยังไม่หลายกระโดดกระเดือมือถือมือหักควนพ่อเราจะมัดใหม่พ่อเราโอ้ยเฝ้าเตรียมหาหน้ามาหัวมันรู้เรื่อง
<laughs>
อันมันคือบ่หมายคือคือว่าเพราะว่าไม่คู่จะเผาขึ้นไปเออเออให้ปักตัวช่วยจูน่ะขึ้นไปก้อนตายแต่มันตายก้อนหมดเพราะว่าควนทุ่งทุ่งไหมเรื่อง
ครับปู่
เออหางเครื่องกับบ่ย่านบ่ย่านเด็กกับควนมึงรู้เรื่อง
<chuckles>
เออควนทุ่งทุ่งแล้วบัดนี้มือแข็งเนี่ยบัดว้าขึ้นเรื่อง
ครับ
เรียนเวลาเวลาเวลาพ่อก็ได้คู่เพราะว่ามันแข็งพญานาคมากบ่ว่า
<laughs>
คุบจังไหนกับบ่ได้เหมือนคือโอ้ยบ่ได้พอพอมาอยู่ทำใจกันว่าดูดเรื่องอืมมันเปิดก็คือเขาว่าคือถือว่าค่ะ
เออคือเทคครับ <chuckles>
ไปค้างมามาคู่มันคือเปิดจังคือว่าค่ะพ่อว่าเมื่อครัวบ่หูจักอื้อหยังมาว่าค่ะเขาเคยสมัยใหม่เขาปล่อยไฟหูจักไฟกระเทยบ่พอว่าค่ะแม่คือกระเทยกับมาเรื่องมันขึ้น
ครับปู่
มันเออกระเทยบ่เรื่องไฟกระเทยเขาว่า
ครับ ครับปู่ไฟหลอกไฟหลอกกระเทยไหมปู่
แต่ว่า ว่าโอ้ยฉันพ่อมาครัวไฟกระเทยว่าค่ะร้อยร้อยจะกระเทยจะว่าผู้ชายกับมาผู้หญิงกับมารู้เรื่องมันขึ้น
ครับปู่
อืมรวยรายรวยรายแล้วพุ่งขึ้นพุ่งไหนเรื่อง
<chuckles>
บัดที่แรกพ่อมานั่งก็เหนื่อยนั่งไปนั่งมามันคืออีนั่งว่าจะรายรวยรายรวยรายครึ่งครึ่งเออก็นั่งไปมือก็หอดผู้เนาะไปแล้วไปได้คู่มึงรู้เรื่องได้คู่ว่าสิได้คือกบคือแขนมันบ่เหมือนมันเป็นแขนไฟคือคือเขาชมขึ้นไปเนาะ
ครับ
โอ้ทำไมไม่ละเป็นปัจจัยเนาะเรื่อง
ครับปู่
มือควรทุยทุยขึ้น
<chuckles>
พูดใจใจทุกมือคือเขาโอบแล้วขึ้นไปว่าตายก็คนมาเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็เลยหันมาคูดขึ้นทุกถ่ายงูเออฟังเบิ่งเขาถือตายบ่เขาถือธรรมะบ่เพราะว่าว่าไม่ไผเป็นหยังมาเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็เรียกปลอดภัยขึ้นได้เลย
<chuckles>
บักนี่ก็ขึ้นก่อนเรื่องเรื่อง
ครับปู่
เออบักนี่บักอายคนขางัว
<chuckles>
โอ้ขาดดอกนี่ก็ได้เนาะ
ครับ
เออรอรอเอาอีนั่งรันยากับบ่ยานตายเรื่องมาขึ้น
<chuckles>
ไปเจอน้ำเขาเหงาเหงาลูกโอ้คักลูกดอกเพิ่นน่ะอืมแต่ว่าขีดเดียวแต่ดอกไม้ไงเนาะ
ครับ <chuckles>
ขีดเดียวดอกไม้อีนั่งงันตาตาเนาะ
ครับปู่
โอ้
<laughs> ดอกไม้ใหญ่
ยใช้ขิงเรื่อง
ครับ
<laughs>
ขิงก็ขิงขี้ไหมเรื่อง
<laughs>
เขาใช้แอวก็เขาก็ใช้ทุกอย่างคือ
<laughs>
แรงคือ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 จังเด็กน้อยอันคือจังเด็กน้อยอยู่มือหนึ่งไหมเรื่อง
ครับ
โอ้ยใจเกินน้ำบ่คือบ้านคือมันมันอีนั่งตาตา ดอกไม้ไงเด้อเรื่อง
ครับปู่
จะเอาเรื่องเสียบหูว่ะ
<laughs>
จักอันใดศีลจักอันใดเสียปู่ <laughs> บานบ่กัน
จังว่าพ่อเบิ่งหน้าแล้วว่าเรื่องจ่าจ่าทุกเรื่องพ่อเบิ่งหนูนะอืมเรื่องจ่าจ่ามันสิเหียบ่เราถึงมันพอเรื่องมาก ทั้งเกิดแล้วทั้งเกิดอีกเนาะ
ครับ
เออมือหลายผู้หลายคนลูกหลานกับมวนรู้หรอกเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้นางรัญญามือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะเอาจะเริ่มจะเริ่มเอามาร่วมบุญ